เย้สำเร็จแล้ว อุปกรณ์ข้ามเวลาของข้า ฮ่าฮ่าฮ่าข้าเป็นพระเอกของเรื่อง หลังจากคิดค้นเป็นเวลานานหลายทศวรรษ เฮ้ย เอ็งทำอะไรวะ
แอบตัดต้นไม้ไปขาย มาช่วยกันดิ
เออ ตามสบายเลย ข้าต้องไปทดลองอุปกรณ์ของข้า ข้าจะได้เป็นผู้วิเศษ สามารถรู้อนาคต จะมีชาวบ้านแห่มาขอหวย ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
ประตูวิเศษจงพาข้าไปปีพศสามพัน ว้าว โลกอนาคตมันอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย นี่มันป่าสุดท้ายของโลก โอ้ ไม่นะ เอ้ย เออ น่ากลัวจัง ไม่มีสิ่งมีชีวิตหลงเหลือเลย นอกจากเราตัวเดียว โอ้ยร้อนร้อนหิว อยากกลับบ้าน โอ้ย ช่วยหน่อย เฮ้ย ค่อยยังชั่วกลับมาบ้านแล้ว โลกอนาคต มันช่างน่ากลัวขนาดนี้ เลยเหรอ ไม่ได้ละ เราต้องเตือนให้เพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย เห็นความสำคัญของธรรมชาติ ฟังนะเพื่อนๆ ทุกคนมีหน้าที่ช่วยการรักษาโลกนี้ ให้น่าอยู่ตลอดไป ห้ามตัดไม้ทำลายป่า
ตัวเองเขารักตัวเองนะ
ห้ามสร้างมลพิษสู่อากาศ เฮ้ยเฮ้ยทิ้งขยะให้ถูกที่นะครับ
นี่มันรายการ Thailand Got Talent หรือเปล่าเนี่ย
มาร่วมกันรักษาโลกที่งดงามด้วยกันนะครับ โดยการเข้าร่วมโครงการนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์
ชั่วโมงนี้ ยังวิ่งตามความรัก
วาย เอส ซี พบกันได้ที่
ดูยากเย็นจังที่ไม่น่ายากแค่อยากรักใคร
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ
อยากมีใครสักคน ชั่วโมงนี้ เธอก็เป็น